สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณชิสา
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่า
คู่กัดสะบัดข่าวโอ้ยมาแบบเบาๆเบาๆ
ว อุ้ยค่อยๆมามันแปลกๆไงคะไม่รู้
โอ้ย กลัวมันจะเลยสิ
โอ้ย
เอามาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับผมชนะและคุณชิสาช่วงเวลาดีๆฮะ บ่าย 3:30 โดยประมาณเอ๊ะเห็นคุณบอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญเหรอ
วันนี้วันศุกร์ที่4 กุมภาพันธ์เป็นวันมะเร็งโลก
อ๋อดีนะมาเล็งอย่างเดียวไม่ได้มาจริงเฮ้
<laughs> แต่มะเร็งโลกนะไม่สำคัญแต่เมื่อไหร่ล่ะเธอจะรักกันก็อยากรู้
ถ้ารักกันแล้วส่งข้อความ Line มาคุยกันนะครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราเนี่ยมันหลากหลายนะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามมานะติดตามเลยได้สะบัดข่าวเด็ด
ข่าวเด็ด
มีผู้ชายคนหนึ่งครับเกิดอาการประหลาดตัวสั่นแบบนี้ขณะเดินทางไปกราบไหว้ที่ถ้ำนาคาว่าแต่เกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม
งานนี้ลั่นลั่นดังโรงพยาบาลเลยเกิดเหตุคนไข้กับพยาบาลเถียงกันอย่างดุเดือดเดี๋ยวมาดูต้นสายปลายเหตุ
เรื่องนี้ก็ดุเดือดไม่แพ้กันพี่ชายเมาคลั่งทำร้ายน้องสาวแถมชกแม่ด้วยโอ้โหคุณนี่มันลูกผู้ชายตัวจริงอ่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
อุ้ย คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
มาค่ะ
คุณผู้ชมครับคือสถานที่ที่เราไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกันในประเทศไทยเนี่ย
เยอะ
มันมีเยอะนะ
อ่ะที่ไหนละดังๆหลายที่อ่ะอุดรธานีคำชะโนดละหนึ่ง
โอ้โห ครับ
นะจังหวัดเลยก็มีพระธาตุหลายที่เหมือนกันนครพนมก็มี
ถูกต้อง ครับ เอางี้ไปที่ที่หนึ่งที่ช่วงนี้กระแสมาจริงๆแล้วมานานแล้วด้วยนะครับกับการไปกราบไหว้ถ้ำนาคา
ค่ะ อ๋อบึงกาฬค่ะ
ที่บึงกาฬ ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหขึ้นไปกราบไหว้ด้วยความศรัทธาแต่มีอาการแบบนี้ครับ
ลูกยอมแล้วลูกยอมแล้ว
โอ้
ยอมอะไรเหรอคุณชนะ
พูดว่าลูกยอมแล้วลูกยอมแล้ว
เฮ้ย
แล้วก็ร้องไห้ไปแบบเนี้ยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
อ้าวคุณพี่ท่านนี้นะครับเดินทางไปกราบไหว้ถ้ำนาคาที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
ค่ะ
เชื่อว่าใครหลายๆคนรู้จักครับซึ่งการไปกราบไหว้ของพี่เขาเนี่ยนะครับก็ไปตามปกติแหละก็ไปขอพรตามจุดต่างๆที่เจ้าหน้าที่เขาจะแนะนำนะเขาจะตามประกบนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มเลยนะและจะแนะนำให้แต่ละคนทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ตรงนี้กราบไหว้ได้ตรงนี้ใช้เวลาได้ตรงนี้ต้องรีบไป
ใช่ ดูแลใกล้ชิดค่ะ
อะไรยังไง ดูแลหมดครับแต่อาการของเขาอยู่ๆตัวสั่นมือสั่นแล้วมีอาการแบบนี้พูดออกมาในลักษณะตามในคลิปเลยครับ
โอ้โห ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วก็วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะเพราะเราก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรบางคนก็เป็นห่วงบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นอะไรมาหรือเปล่านะคะก็ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงอะค่ะ
เอาอย่างนี้ละกันบอกเอาไว้เผื่อใครจะไปนะครับถ้าจะไปไหว้ที่เนี่ยนะเขาไม่อนุญาตนะให้นำดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองแป้งผ้าสามสีหรือวัตถุสิ่งแปลกปลอมใดๆขึ้นไปเอาที่จำเป็นก็คือน้ำ
ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆที่พร้อมสำหรับการเดินป่าหรือว่าเดินเขา
เพราะ มันเดินไกลมันเดินบูนิดนึงนะคะแล้วก็มีระยะเวลาจำกัดในการไปไหว้ด้วยนะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนถ้าใครคิดว่าตัวเองมั่นใจในการขับรถแล้วก็อย่าประมาทนะคะเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ถูกต้อง ต้อง
เฮ้ย นั่นไงนั่นไงว่าแล้วว่าแล้ว
เนี่ยแหละค่ะมาเร็วมาแรงแบบนี้พอจะแซงหรือจะเปลี่ยนเลนมันก็ทำให้รถเสียหลักแล้วก็ไปชนคันอื่นอย่างที่แท็กซี่คันนี้ก่อเหตุขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชมเพจตะกรวดขับรถเขาโพสต์เอาไว้เพราะฉะนั้นดูแล้วก็ตั้งสติกับตัวเองระมัดระวังในการขับรถเพราะถ้าเราไม่ประมาทคนอื่นอาจจะประมาทก็ได้
โอ้โห ครับ อย่างหนึ่งที่แนะนำก็คือการแซงขวา
ค่ะ
นะฮะก็คือแซงขวาแซงได้แต่ถ้าแซงซ้ายอย่างนี้อันตราย
มันก็เสียหลักได้ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าคู่บัดสะบัดเจ้ามาจ้าจ้า
ทำไมพูดไปอย่างนั้นล่ะคะ
อัพเป็นแบบวัยรุ่นนะจ้า
โอ้โห วัยรุ่นไหนก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมแต่รายการเราดูได้ทุกรุ่นทุกเพศทุกวัย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพิธีกรรมโบราณเขาเรียกว่าไหว้ปักกำช้างฟังแล้วแปลกเอ๊ะ
ใช่ค่ะ มันคืออะไร
นั่นน่ะสิไปดูภาพนี้พร้อมๆกันไปดูซิว่าพิธีกรรมนี้เขาทำกันยังไงครับ นี่แหละครับ
อุ้ย
พิธีกรรมที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าไหว้ประกำช้างหรือการขอขมาช้างนั่นเอง
ค่ะ
การไหว้ครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการขอขมาช้างเรียกขวัญช้างอะไรก็ว่ากันไป เรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นการขอขมากรรมในลักษณะที่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยทำผิดพลาดหรือว่าเคยล่วงเกินตามคลิปที่เห็นเห็นไหมเขาบรรยายไปด้วยนะว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่อะไรที่เคยล่วงเกินเอาไปก็ขออภัยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นการเรียกขวัญให้แม่พังหรือว่าช้างเนี่ยมีชีวิตยืนยาวขึ้นแล้วก็เสริมสิริมงคลแก่ครอบครัวของควานช้างด้วยนะ
ครับ
เนี่ยพิธีนี้เขาเตรียมของไหว้มาเยอะคุณผู้ชมทั้งหัวหมูผลไม้ต่างๆดอกไม้บายศรีน้ำส้มน้ำหวานและที่สำคัญนะเวลาเขาทำพิธีแบบนี้เขาต้องมีแอลกอฮอล์ด้วยคุณชนะ
ยังไง อ๋อเหรอ
ก็เป็นความเชื่อนะก็ประกอบอยู่ในเครื่องไหว้เหล่านี้ส่วนการไหว้ประกำช้างก็เหมือนกันนะคะสิ่งสำคัญเลยค่ะที่ต้องมีเพราะว่าปากกำช้างเนี่ยคืออะไรมันคือเชือกที่ทำมาเพื่อใช้คล้องนั่นเอง
ครับ อ๋อ
ไหว้ปากกำช้างไหว้ปากกำช้างเนี่ยหมายถึงสิ่งนี้แหละคุณผู้ชม
อ้าวไปรู้จักกับช้างตัวนี้เลยดีกว่า
ค่ะ
ช้างตัวนี้นะครับชื่อว่าแม่พังสีดอกเงินตอนนี้เป็นแม่ช้างที่ตกงานครับ
โอ้โหสถานการณ์แบบนี้
ไม่มีงานแสดงไม่มีงานทำน่าสงสารจริงๆและที่สำคัญจะไม่มีโรงช้างด้วยใกล้หน้าฝนไม่มีบ้านแถมดูผิวมันผิวของช้างนะครับคุณผู้ชมครับอยากให้เห็นว่าผิวมันไม่สม่ำเสมอกันใช่ไหมเนี่ยน่าสงสารมากเป็นโรคผิวหนังอีกต่างหาก
ค่ะ มันแบบไม่สม่ำเสมอ โอ
เอาก็ขอละกันภาวนาให้แม่พังนะมีบ้านไวๆนะขอบคุณนะครับข้อมูลนี้ภาพนี้จาก
้
TikTok @โกหลงด้วยนะครับเอางี้ถ้าแอดเข้าไปแล้วเนี่ยมีโอกาส ไปสอบถามถึงอาการหรืออยากจะช่วยเหลือกับพังช้างตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้นะ ก็คอมเมนต์ไปขอคอนแทคช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะคะส่วนเรื่องความเดือดร้อนของคนป่วยอยากจะให้ช่วยเหลือก็ต้องไปที่โรงพยาบาลแต่ปรากฏว่าคนคนนี้เขาไปเจอคุณพยาบาลโอ้ยลั่นนะคะ
อุ้ย
ดังลั่นโรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
ของโรงพยาบาลไม่ใช่ปัญหาของคนไข้นะ
ก็ไม่ใช่ปัญหาคนไข้ค่ะพยาบาลไม่ได้โทษอะไรคนไข้เลยนะพยาบาลว่าอะไรคนไข้หรือยัง
ก็เนี่ยผมพูดกับคุณแล้วคุณพูดเสียงดังตั้งแต่คนไข้คนเมื่อกี้แล้วเนี่ย
โค้ชค่ะ
คนที่ออกไปเมื่อกี้คุณป้านะคุณอธิบายนะคุณเป็นพยาบาลคุณใช้วาจาที่มันดีกว่านี้
โอเคค่ะขอโทษนะคะ
เนี่ยคุณขอโทษด้วยความเต็มใจไหม
ค่ะขอโทษค่ะ
ผมรู้ว่าคุณทำงานเนี่ยคุณอยู่กับคนไข้คุณเครียดแต่ว่าลักษณะการอธิบายคุณควรที่จะใช้วิจารณญาณในการพูดให้มันดีกว่านี้หน่อยไม่ใช่ว่าคุณมาใส่อารมณ์กับคนไข้ทุกคนทุกคนไม่ใช่ว่าคนไข้เข้ามาแล้วคุณก็จะไล่คนไข้ออกไปอย่างเงี้ย
เห็นไหมบทสนทนากันอย่างนี้คือเชื่อแหละ
อ่า อ่า
ของโรงพยาบาลไม่ใช่ปัญหาของคนไข้นะ
ว่าหลายคนดูแล้วก็คงมีความคิดเห็นแยกเป็นสองฝ่าย
ถูกต้อง
นะคะเข้าใจทั้งฝ่ายคุณพยาบาลเข้าใจทั้งฝ่ายคนที่ถ่ายคลิปหรือ
อืม
ก็เนี่ยผมพูดกับคุณแล้วคุณพูด
ว่าคนที่เป็นคนไข้นะ
อ่า
ซึ่งเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปเนี่ยหลายคนดูแล้วก็โอ้โห
เสียงดังตั้งแต่คนไข้คนเมื่อกี้แล้วเนี่ย คนที่ ออกไปเมื่อกี้คุณป้านะคุณอธิบายนะคุณเป็นพยาบาลคุณใช้วาจา
มีคอมเมนต์กันมามากมายเป็นการจะว่าถกเถียงไหมล่ะคุณชนะ
ก็ลักษณะคล้ายๆแบบนั้น
ที่มันดีกว่านี้
ก็คือพยาบาลกับญาติคนไข้
เนี่ยคุณขอโทษด้วยความเต็มใจไหม
นะคะคือญาติคนไข้เนี่ยเห็นคุณพยาบาลคนนี้
ผมรู้ว่าคุณทำงานเนี่ยคุณอยู่กับคนไข้คุณเครียดแต่
คุยกับคุณป้าคนก่อนหน้านี้แบบเหมือนเสียงดังอ่ะเหมือนใส่อารมณ์
อืม
ว่าลักษณะการอธิบายคุณ
เหมือนพูดจาไม่ค่อยดี
อา
ควรที่จะใช้วิจารณญาณในการพูดให้มันดีกว่านี้หน่อย
พอมาถึงคิวของเขาเองเขาก็เลยเหมือนตักเตือนบอกว่าคุณ
เออ
ไม่ใช่ว่าคุณมาใส่อารมณ์กับคนไข้ทุก
พยาบาลคุณพูดแรงไปนะ
เอออ้าว
คนทุกคนของโรง
แล้วยังไง
พอได้ยินแบบนี้ได้ดูแบบนี้แน่นอนฮะอย่างที่คุณชิสาบอกคอมเมนต์มาเพียบบางคนก็โอ้โฮก็เข้าข้างไปทางฝั่งของ
พยาบาลไม่ใช่ปัญหาของคนไข้นะ ของโรงพยาบาลไม่ใช่ปัญหาของคนไข้นะ
คนที่เป็นเจ้าของคลิป
ค่ะ
อะส่วนบางคนนะครับก็บอกว่าอุ๊ยคุณต้องเห็นใจพยาบาลเขานะและที่สำคัญเขาก็ไม่ได้ใช้ถ้อยคำหยาบคายอะไรเสียงเขาอาจจะดังอยู่อย่างงี้หรือเปล่า
ก็เนี่ยผมพูดกับคุณแล้วคุณพูดเสียงดังตั้งแต่คนไข้คนเมื่อกี้แล้วเนี่ย คนที่ เนี่ยคุณป้าคุณ
อาจจะ
แล้วบางที
อธิบาย
เป็นคนพูด
การพูด
คุณเป็นพยาบาล
เสียงดัง
ดังกับผู้ที่สูงอายุ
คุณใช้วาจาที่มันดีกว่านี้
บางทีไม่ใช่เรื่องของอารมณ์นะ
เนี่ยคุณขอโทษด้วยความเต็มใจไหม
ผู้สูงอายุเขามีปัญหาเรื่องของการได้ยินหรือเปล่า
ก็เลยต้องพูดเสียงดังแบบนี้ใช่ไหมคุณชนะ
พยาบาลไม่ใช่ปัญหาของคนไข้นะ
อะใช่ไหมผมคนหูตึงบางทีชอบให้คนพูดเสียงดังๆกรอกหู
โอ้ย
มันก็แล้วแต่มันเป็นไปได้หมดอะครับ
ก็เนี่ยผมพูดกับคุณแล้วคุณพูดเสียง
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผล
ดังตั้งแต่คนไข้คนเมื่อกี้แล้วเนี่ย
อะไรยังไงพูดกันด้วยเหตุผลที่ดีแล้วค่อยๆบอกกันอย่า
คนที่ออกไปเมื่อกี้คุณป้านะคุณอธิบาย
ค่ะ
ใช้อารมณ์ใส่กันอันนี้มันไม่ดี
เคารพสิทธิซึ่งกันและกันก็น่าจะทำให้พวกเราคุยกันได้อย่างสบายใจนะคุณผู้ชม
ถูกต้องครับ อะ
มาดูอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้โฮเรื่องนี้นะครับอารมณ์ล้วนๆเลยครับแล้วที่สำคัญนะครับเห็นว่าเมาด้วยผู้ชายคนหนึ่งครับเมาแล้วคลั่งอาละวาดนะครับไปทำร้ายน้องสาวและทำร้ายแม่ของตัวเอง
อ้าว
สุดท้ายพ่อเลี้ยงทนไม่ไหวก็ต้องเจอแบบนี้แหละครับ
ไอ้เล็กมึงเห็นนั่นเด้มึงไหมกูอยากจะถามที่กู ไอ้เล็ก เดี๋ยวฟังแค่
หน้าไม่เหมือนพ่อกูนะ
ใช่ ใช่
ไอ้ยิงมึง
น้าเขาไม่เหมือนพ่อ ไอ้เล็ก เล็ก
ไอ้ฆ่าแม่มึงแล้ว
ไอ้เล็กมึงเอาน้ำมา เล็กมึงเอาน้ำมาเพื่ออะไร ไอ้ลูก เฮ้ยมึงนะไปตามคนต่างแยกกันเลยปล่อยให้ลูกให้แม่มันอยู่กัน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นไปอีก
ไอ้
ไปเลยไปเลยกูบอกไปขอ กูบอกเล็ก
ไม่จบเลยพอพ่อข้าหัวกูอ่ะ
เล็ก
เอามึงแล้วมึงเป็นใคร
ไอ้เล็ก
แล้วมึงเป็นใคร
โอ้มันชุลมุนมั่วตัวกันไปหมด
ใครเป็นใคร
ผู้ก่อเหตุเห็นไหมเห็นไหม
เสื้อดำ
ดูภาพไปนะแล้วได้ยินเสียงด้วยบอกไอ้เล็กไอ้เล็กไอ้เล็ก คนที่ก่อเหตุชื่อเล็ก
ค่ะ
คนนี้ครับได้ดนัยโตปรางโอ้โหอาละวาดเลยครับแล้วคุณ ดูจังหวะนี้นะเนี่ย
โอ้โห
ผลักแม่ตัวเองล้ม
เหวี่ยงลงมา
นั่นแม่ของเขานั่นนะ
โอ้โห
แล้วต่อมาคือใคร
นี่
น้องสาว
โอ้ยโดนกันไปใช่คนเลยนะคุณนะเคลื่องซ้ายเคลื่องขวาแบบเนี้ย
นั่นสิครับโอ้โหเหตุมันเกิดที่บ้านเลขที่ 24/3 หมู่ 5 ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ทีนี้เรื่องถึงตำรวจละค่ะร้อยตำรวจตรีเอพยานกีตารองสารวัตรตำรวจสายตรวจตำบลคลองแม่ลายเนี่ยก็นำกำลังมาระงับเหตุนะแต่เหตุการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายอะค่ะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็คือนายเล็กกับญาติๆเนี่ยก็ยังไม่หยุดทะเลาะวิวาทกันคุณดูสิ
นี่ไง
ตำรวจก็พยายามห้ามปรามเอาตัวเข้าห้ามแล้วเนี่ยนะแต่แบบอุ้ยไม่หยุดกันสักคนเลยทีเดียว
นี่
แล้วสังเกตคุณผู้ชมที่บริเวณศีรษะของนายเล็กเนี่ยนะมีบาดแผลเลือดไหลเต็มใบหน้าเลยนะคะ
ครับ
ตำรวจก็ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่อะจึงสามารถแยกได้นั่นก็ไปห้ามมวยนั่นอีก
นั่นน่ะสิโอ้แต่นี่โดนเลยเอาได้เลือดเหมือนกันสำหรับผู้ก่อเหตุนะครับ
ทีนี้หน่วยกู้ภัยสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานเขาก็เลยมาปฐมพยาบาลให้กับนายเล็กแล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลกำแพงเพชรล่ะค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงอ่ะไปลองดูกันหน่อยนะครับน้องสาวของนายเล็กนะครับก็คือนางสาวธัญรัตน์โตปรางอายุ30ปีเธอคนนี้บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนายเล็กเนี่ยเมาครับแล้วมาทำร้ายเธอแม่เห็นก็เลยเข้าไปห้ามแม่ก็เลยถูกลุกหลงโดนทำร้ายไปด้วยอย่างนี้พ่อเลี้ยงก็ทนไม่ไหวละเห็นว่าทำร้ายทั้ง น้องสาว
แล้วก็แม่ด้วย
ทำร้ายแม่ตัวเองอีก พ่อเลี้ยงก็เลยขว้างค้อนเข้าใส่ไปใส่นายเล็กนายเล็กก็ได้รับบาดเจ็บหัวแตกอย่างที่เห็นนะครับโอ้โหแล้วตอนนี้ถึงแม้เหตุการณ์น่ะมันจะสงบลงไปแล้วนะแต่ทุกคนบอกว่าต้องอยู่อย่างหวาดผวาจริงๆกลัวว่าพี่ชายก็คือนายเล็กเนี่ยจะมาอาละวาดอีกไปลองฟังเสียงของน้องสาวคนที่โดนทำร้ายหน่อยครับ
โอ้ย
คือเหตุการณ์คือพี่ชายหนูอ่ะเขาเมามาแล้วเขาก็มาอาละวาดที่บ้านหนูกำลังทำซ่อมประตูอยู่แล้วตอนนี้เขาก็โวยวายจะตีหนูแม่ก็เลยห้ามกับพ่อเลี้ยงก็เลยห้ามแล้วเขาก็เลยตีแม่ชกแม่แล้วก็บีบคอพ่อเลี้ยงค่ะ
อืม อืม อืม
เหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาที่เขาเมาเขาจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย
บ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะคือเดี๋ยวนี้เขากินเหล้าบ่อยและถ้าเมามาคือจะไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้เขาจะต้องใหญ่ที่สุด
อืม อืม
โอ้นี่ไงสุราครับทำให้ขาดสติจริงๆอ่ะแต่เขาบอกว่ามูลเหตุนะที่แบบว่ามาทำความวุ่นวายแบบเนี้ย
เป็นคนละคนเลยล่ะ
เธอเชื่อครับน้องสาวเธอเชื่อว่าลึกๆเนี่ยเกิดจากที่นายเล็กเนี่ยไม่พอใจที่พ่อยกบ้านหลังเกิดเหตุให้กับน้องสาวคนเดียวนายเล็กเลยเหมือนกับประมาณว่า ฝังลึกความแค้นมันฝังลึก
โหก็เลยยังไงไปดื่มเหล้าระบายความเครียดความในใจ
แล้วก็มาก่อเหตุที่บ้าน
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรกันในครอบครัวอะไรไม่สบายใจเคลียร์กันคุยกันนะคะน่าจะได้สงบปัญหาต่างๆลงนะ
เอาเนี่ยฮะ ใช่ เรามันช่วยไม่ได้หรอกนะ
อีกเรื่องนึงเหล้าหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ถ้าหากว่าคุณกินเหล้าแล้วเมาเนี่ยนะคะไม่ควรขับควรจะกลับไปหลับที่บ้าน
ดี
ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเหมือนคุณป้าคนนี้
ยังไง
อ้าวหลับที่ไหนล่ะถ้าไม่หลับกลางถนนแบบนี้จะเป็นยังไงล่ะคะ
โอ้
เนี่ยจะมาทำอะไรนี่เหรอ
มายังไง
เอาก็มานอนอยู่นี่
มานอนอยู่นี่ว้าย
ใครจะพามา
มันบ่เห็นหมองนอนด้วย
ฮะ
มันในแม่ที่นอนกินเหล้าไหม
กินเหล้าอยู่ครับ
กินเหล้าอยู่เลย
กินเหล้าอยู่ครับโอ้เราใส่รองเท้าไปนอนที่ใหม่เด้อ นี่แหละตรงไหนเนาะ
พี่ไม้ขอกู้ภัยหน่อยน่าจะนำส่งภูมิลำเนาอะ
ใหญ่ทอมสันเนี่ย
นะ
แกมายังไงนี่เหรอ
เอาก็มานอนอยู่คนเดียวอยู่นี่
โอ้แกอยู่หนองกระโดนหรือว่าสวนผัก
ก็นี่ กระโดดนี่เด็ก
กระโดนเนี่ยโอ
จ้า
้ เอาลูกน้องจะหยุดเป็นงี้แหละวัดไทยสงฆ์ตระกูลวัดไทยสงฆ์นี่
นาย ปสอง
เอ้ยแกนี่อย่ามากราบฉันนะเขาจะถ่ายรูปฉันไปลง
ก็สื่อสารรู้เรื่อง ชื่อดาหวันใจหานอายุประมาณ50 ปี
โอ้โห ก็เมาแล้วเขาบอกว่าไม่ให้ขับ
แล้วทำไม
ก็เลยหลับมันตรงนี้เลย
ว้ายหลับอะควรจะไปหลับที่บ้านที่มันปลอดภัยไม่ใช่กลางถนนแบบนี้ค่ะป้าอย่าเข้าใจผิดเนี่ยคุณตำรวจเขาเลยต้องมาดูเลยเนี่ยมาดูแลเลย
โอ้ นี่ ตอนที่ป้าแกยังนอนอยู่ตรงนี้แล้วแบบสลึมสลือตื่นขึ้นมาเพราะตำรวจเขามาปลุกใช่ไหม
ใช่
แกยังคิดว่าโอ้ยเหมือนฝันไป
<laughs>
เทพบุตรมาถึงที่
น่าแต่สิยังนอนคนเดียวสบายๆอยู่เลย
ไม่ใช่นะ
แต่นี่เป็นเรื่องจริงคุณป้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณ 11:45 น.วันนี้นี่เอง
ครับ
ตำรวจสภ.พิมายเขารับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า
เออ
มีคนนอนอยู่กลางถนนครับคุณตำรวจ
เออ
กลัวเหลือเกินจะเกิดเป็นอุบัติเหตุหรืออันตราย
โอ้
แล้วตำรวจก็เลยมาถึงที่นะคะอยู่บริเวณถนนรอบสระเพลงสระโบราณเขตเทศบาลตำบลพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานี่แหละ
เออ โอ้ไปถึงแล้วก็เจออย่างเงี้ยปลุกให้ตื่นก็ ยอมออกมาข้างทางยกมือไหว้คุณตำรวจอย่างงี้
โอ้
ถามว่าทำไมไม่ไปหาที่หลับที่นอนดีๆไม่ไปอยู่ตรงที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ป้าก็ยิ้มอย่างเงี้ยแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็บอกย่านย่านย่าน
มันไม่ไหวเหรอคะ ย่านคือ
ย่านย่าน
ย่านภาษาอีสานบ้านดิฉัน
เออย่านแปลว่า
กลัว
อุ้ยไม่ใช่กลัวแล้วย่านอย่างเงี้ยนี่
คืออะไรอ่ะ
ย้วยแล้ว
<laughs> มันไม่ใช่ยาน
โอ้
คุณป้าเขากลัวใช่ไหม
เออเขาบอกว่ากลัวกลัวกลัว
อ่ะทีนี้ตำรวจเขาก็ถามนะว่าเป็นใครมาจากไหนปรากฏว่าคุยกันไปไม่รู้เรื่องอะค่ะ
อืม
ทีนี้สอบถามหรือว่ามาสืบค้นทีหลังก็ทราบว่าคุณป้าเนี่ยชื่อนางดาหวันใจหานอายุ50ปีแล้วนะ
อืม
อยู่ที่บ้านเลขที่189หมู่11ตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายโคราชนี่แหละแต่เป็นคนแบบไม่มีสามีไม่มีลูกอะอยู่ตัวคนเดียว
เออ โอ้นี่ไงพอถามมาถึงตรงเนี้ยคุณชิสา
ทำไมอะ
ดราม่ามาเลยจริงก็เหมือนไป
อุ้ย ไปจี้ใจดำ
สะกิด เออก็ถามว่ามาจากไหนมีใครเป็นญาติพี่น้องอะไรยังไงแกร้องไห้เลยครับ
โอ้ย
แกดึงดราม่าเลยครับไม่เชื่อไปดูฮะ
จะลองเดี๋ยว เป็นร่วมตรวจ
เยื้องกันตรงทางก็ลานหมูปิ้งไอ้ลาน
ดูอันนี้เราจะว่าไงดีลงไปเหรอ
เมา
ประสานยัง มันจะมีคนไปส่งไหม
ตอบ มันไม่มีรถไปส่ง
ยาน
บอกแต่ไม่มีรถไปส่ง
แกย่านใครแกกลัวใคร
นี่ที่ต้องไปตรวจเนี่ยโทรมาเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้เขารออยู่เลย
ยานตำรวจจับ
โอ้ ย่านแกย่านอะไรกลัวอะไร
กลัวตำรวจจับ
ย่านตำรวจจับ
ตำรวจบอกว่าไม่ได้มาจับมาช่วยนะหลังจากนั้นก็คือให้หน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาพิมายเนี่ยมารับตัวคุณป้ากลับบ้านไปแล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรนะแต่ว่าคราวหน้าก็ต้องเตือนคุณป้าแหละว่าถ้าเมาจริงไม่ไหวจริงต้องบอกคนอื่นให้เขาช่วยเราหน่อยไม่ใช่มาหลับแบบนี้
ไม่ได้ไม่ได้นะอันตรายอ่ะเรื่องนี้กันบ้างนะครับพ่อหนุ่มไรเดอร์คนหนึ่งเขาขับมอเตอร์ไซค์จะไปส่งของดีๆแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าต้องยุติอาชีพไรเดอร์แล้วไปหันเอาดีด้านการเป็นกรรมการห้ามมวย ก็ไปเจอมวยต่อหน้าต่อตาต้องห้ามครับ
ของครับ มาส่งของครับ
เนี่ยชี้ผมทำไม
โอ้ชี้ไม่ได้ไอ้ที่
วันไหน วันไหนพูดมาเฮ้ยวันไหน
พูดมาอาจจะต่อย จะต่อยไม่ ไม่เหรอ ไม่เหรอ
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆมีอะไรค่อยๆคุยกันพี่
แม่งตลอดนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆพี่ มีอะไรค่อยๆคุย พี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆแยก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 พี่แยก
อย่าไปทำไม
คุณลองนึกภาพและจินตนาการตามดูถ้าคุณเป็นไรเดอร์คันนี้คุณขับไปถึงที่หมายแล้วคุณบอกกับพี่รปภว่าพี่ครับมาส่งของครับ
ครับ
รปภตะโกนตามมาเลย มึงจะมีเรื่องเหรอมาดิมาไม่ผมกูเคารพมึงตลอดนะพูดอย่างนี้อ้าวไรเดอร์ก็บอกพี่ครับผมมาส่งของครับเอาก็มาดิก็มาต่อยกันเลยมานะ คือกลายเป็นว่าไม่ได้ส่งของแล้วครับ ของต้องวางมอเตอร์ไซค์ต้องดับเครื่องแล้วมาห้ามมวยครับ
โอ้โหทะเลาะกันแบบนี้ล่ะทำยังไงหนุ่มไรเดอร์คนนี้เนี่ยเขาชื่อคุณไววิทย์นะคะ
ครับ
คุณไววิทย์เนี่ยวิดีโอคอลให้กับทีมงานได้ฟัง
พูดคุยกับเราแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่31มกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นเนี่ยกำลังไปส่งของตามปกตินั่นแหละแต่อย่างนี้เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็อย่างที่ผมบอกอะไปถึงตรงหน้าจุดที่กำลังจะเข้าไปส่งของก็คุยกับรปภดีๆอะ
นะ
พี่ครับผมมาส่งของครับกลายเป็นว่าเนี่ยมาดิมาดิ โอ้ยอะไร
บอกพิกัดนิดนึงเกิดขึ้นที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งย่านเจริญกรุงกรุงเทพนะคะ
ครับ
ทางทีมงานของเราก็สอบถามรปภ.
ที่อยู่หน้าป้อมนะแต่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าคนที่ใส่เครื่องแบบรปภชื่อในตุ้ม
เออ
นะเป็นหัวหน้ารปภ
เอาละ
ส่วนคนที่ใส่เชิ้ตขาวคือในพร
อืม
สองคนนี้มีเรื่องกันมาก่อนค่ะแต่มีอีกคนนึงนะที่อยู่ในคลิปอะคือเสื้อยืดขาวๆที่ใช้มีดไล่ฟันเนี่ยคือนายอ้วน
เออ เอา
ทั้งหมด3คนเนี่ยเป็นรปภทำงานมาด้วยกันแต่ปมปัญหาเนี่ยมาจากหัวหน้ารปภอย่างในตุ้มนี่นะคะไปทวงเงินนายพร
เออ เออ
ยืมเงินไปไง 6,000 บาท
แต่ว่า
นายพรบ่ายเบี่ยงไม่คืนให้
นั่นไง
เขาอ้างว่าเป็นเงินที่เบิกจากบริษัทไงอ้าวคุยกันไม่รู้เรื่องใช่
ทีนี้ไม่จบอะ ไม่จบ
ก็เลยมีปากมีเสียงชกต่อยกันแล้วก็มีนายอ้วนอีกบุคคลหนึ่งเนี่ยมาร่วมห้ามด้วยแต่ไม่ได้มามือเปล่าเอามีดมาด้วยไงคุณ
โอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะเอาทีมข่าวของเราติดต่อนายอ้วนนะเจ้าตัวน่ะยอมรับและพูดคุยกับทีมข่าวของเราคนนี้นะครับบอกว่าทำจริงตามภาพนั้นเลยก็ตอนนั้นไม่พอใจอ่ะอีกฝ่ายบ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนเงินทั้งที่ก็มีพยานรับรู้แล้วก็เห็นด้วยส่วนความโมโหเนี่ยนะฮะมันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะก็เลยคว้ามีดออกมากะเคลียร์ปัญหาไม่ได้ตั้งใจจะฟันจริงๆหรอกกะเอาออกมาขู่
อืม อุ้ย
เอางี้ละกันสุดท้ายนะครับด้วยความที่ว่าอารมณ์มันพาไป
ค่ะ
ทั้ง3คนทั้งพรตุ้มอ้วน
เป็นไง
ฟังให้ดีนะพรตุ้มอ้วน โดนไล่ออกหมดเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหกลายเป็นว่าตกงานหมดเลยทั้ง3คน
นี่เป็นเพราะ แล้วถ้าเรื่องถึงตำรวจอาจจะเป็นคดีอีกนะเรื่องของการทำร้ายร่างกายในยามวิกาลหรือว่าพกอาวุธอะไรไปอีกนะเพราะฉะนั้น
นั่นน่ะสิ มาเล่าให้ฟังไม่ได้ว่ามาซ้ำเติมพี่ทั้ง3 คนนะ
จริงๆพี่นะ
แต่อยากให้ดูข่าวนี้ซ้ำอีกทีจะได้เตือนสติตัวเองว่าอารมณ์พาไปสุดท้ายมันเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วก็อยากเตือนอย่างหนึ่งใครยืมเงินใครก็คุยกันดีๆมีก็รีบคืนเขาไปซะนะคะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนเหมือนกันสาวคนหนึ่งเธอขับกระบะมาแต่ถูกแท็กซี่ปาดหน้าไปอ้าวแค่นั้นไม่พอแท็กซี่เนี่ยจะลงมาด่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคายอีกค่ะ
เนาะ อ้าว
พี่มีอะไรปะคะ ก็พี่ปาดหนูเปล่า พี่ปาดหนูนะ ถูกไหม ถูกไหมคะ มึงอะระวังไว้ ป้ายทะเบียนนี้นะคะ ปาดหน้าแล้วก็มาทำอาการอย่างนี้
โอ้โหด่าเสร็จแล้วก็ขึ้นรถบึงหนีหายไปเลยแต่เธอคนนี้ก็ถ่ายคลิปหน้าคลิปท้ายรถเอาไว้นะให้เห็นทะเบียนนะคะ
โอ้โห เอาล่ะ ครับ
แล้วก็บอกว่าแท็กซี่คนนี้เป็นคนขับรถปาดหน้าเธอมาก่อน แล้วก็ลงมาต่อว่าเธอแบบนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวบางใหญ่นนทบุรีเนี่ยค่ะ
หญิงสาวคนขับรถนะครับก็คือนางสาวรัตยาคงกระพันธ์นะครับอายุ23ปีเธอบอกว่าวันเกิดเหตุเธอขับรถกระบะพาเพื่อนไปหาหมอที่โรงพยาบาลและกำลังเดินทางกลับก็ใช้เส้นทางถนนรัตนาธิเบศร์ปกตินั่นแหละแต่ก่อนขึ้นสะพานกลับรถมีรถแท็กซี่สีชมพูคันนั้นแหละขับมาปาดหน้าในระยะกระชั้นชิด
ค่ะ
เธอตกใจ บีบแตร
เตือนนิดนึงเอ้ย แซงกระชั้นชิดไปนะ
ลักษณะแบบนั้นแต่เมื่อลงสะพานเฮ้ยขับมาถึงตลาดบีบีอำเภอบางใหญ่ รถแท็กซี่คันดังกล่าวก็ขับมาปาดหน้าเลย
โอ้โห
แล้วคนขับก็เดินลงมาแบบด่าเธอตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ
ส่วน
สงสัยนะถ้าสงสัยคือสงสัยเรื่องของเสียงแตรนั้นหรือเปล่า ที่ไม่พอใจอ่ะ
อุ๊ย มันก็ปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมามันก็เสี่ยงอุบัติเหตุไงแต่เจ้าของคลิปที่เขานำมาโพสต์เนี่ยนะคะคือเขาอยากจะเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ใจเย็นๆนั่นแหละ
ครับ
เธอเองก็บอกว่าโชคดีที่เธอเป็นผู้หญิงเธอก็ไม่กล้าที่จะตอบโต้อะไรแต่ถ้าหากเป็นผู้ชายด้วยกันบางทีมันจะแบบโดนไงโดนอาจจะมีอารมณ์หรือเปล่า
ครับ ก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะ
โมโหกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะมันเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันจริงๆรถส่งของจอดอยู่ข้างทางสุดท้ายอุบัติเหตุก็พุ่งมาหาเขาอะครับ โอ้โหเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเลยนะ
ค่ะ
แป๊บเดียวครับรถมอเตอร์ไซค์ไปมุดอยู่ใต้ท้องรถแล้ว
โอ้โห
ส่วนคนขับล่ะ
ไปไหนแล้ว
ตกข้างทางครับคุณชิสา
โอ้ย
คุณเห็นไหมเนี่ย
โอ้ใช่
เหมือนเขาเบี่ยงตัวออกข้างทางไปอะครับ
โอ้โหแสดงว่ามาไวมาก
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขับรถมาเร็วแค่ไหนสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะเพราะเราเห็นแค่ตอนสุดท้ายที่ไป
อืม ค่ะ
ชนกับรถกระบะแล้วแต่อย่างนี้แล้วกันฝากเตือนกันนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะเพราะผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูก
ใช่ค่ะ อืม
รถที่จอดข้างทางเปิดไฟกระพริบไว้แล้วก็ต้องเบี่ยงให้ได้เบี่ยงมากที่สุดนะ
เออ ค่ะ
ส่วนคนที่ขับตามหลังต้องดูให้ดีนะครับ
ขอบคุณเรื่องนี้ด้วยนะคะจากเพจขออนุญาตครับนะคะไปกันต่ออีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะเมื่อรถบรรทุกฟางขนฟางมาเต็มรถเลยแต่อยู่ดีๆมันเสียหลักคุณผู้ชมพลิกคว่ำกลางถนนเลยค่ะ
อ๋อ โอ้ แบบนี้เขาเรียกว่าเทครับ
อันนี้ไม่ใช่เทกระจาดนะเทฟางเลยนะ
เทเลยครับ ครับ
คุณผู้ชม Facebook ตะกรวดขับรถเขาโพสต์อุบัติเหตุนี้เอาไว้ถือว่าเตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะคะเวลาเราขับรถอยู่ใกล้ๆกับรถใหญ่หรือว่ารถที่มีการบรรทุกอะไรพวกนี้ระวังนะบางทีเขาเปลี่ยนเลนแล้วน้ำหนักรถเขาอ่ะมันทำให้รถเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำได้แบบนี้
ครับ
อ่ะดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะคุณชนะ
ครับแต่ก็ทำให้รถติดยาวพอสมควร
โอ้ย
<laughs> เลนปิดหลายเลนเลยทีเดียวเชียว
จริง ใช่ค่ะ
ติดตามกันด้วยกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐและเราจะลากันนะฮะด้วยคลิปน่ารักน่ารักของหมาขาแดน
โอ้โหโยกซ้ายโยกขวาน่ารักเลยทีเดียวแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ
ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ